พิมก็ดีใจหลายๆที่ได้ห้องน้ำให้แม่ และแม่ก็ดีใจที่ว่าได้ห้องน้ำ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยมีห้องน้ำเนาะ ก็ห้องน้ำอันทำอิฐของชีวิตเพิ่นแหละนี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็อาบ
อืมโดยโอ้ดีใจ
น้ำตากแดดตากฝนมาเป็นระยะซาวปีเนาะ
โดย โอ
แต่ตอ้นเพิ่นยังสาวเพิ่นก็แล่นเข้าป่า
โดยโอ้ย
โดย ก็ถือว่าพิมก็ดีใจสุดๆนั่นแหละ
ขนคิงหลุดเลยพี่น้องสาวกึ่งขนคิงหลุดเลยแบบว่าดีใจปลื้มใจเลยก็ขอขอบใจนำอ่าแม่แม่ทั้งทั้งผู้ใหญ่ใจดีเนาะพุทธหักษาที่เพิ่นเข้ามายื่นมือเข้ามาซอยเฮาเป็นที่ว่าอ่าเฮ็ดห้องน้ำต่อเติมห้องน้ำยังบ่ได้เนาะสาวพิมพ์เนาะพอยังอาแห่ทรายแล้วก็วงกบบานประตูเนาะบัดนี้ยังบานประตูอีกบ่
โดย
อันนี้ภาคส่วนของวงกบอันนี้ก็เป็นผากมากกะพอดีกับเงินพี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้พอดีล้านเจ็ดแสนนี่ก็เป็นเงินบาทก็ตีไป สามพัน เนาะบ่เวียง
อืม
สามพัน ปลายๆกับพอดีเลยกับเงินเป็นฝากมาเช้านี่
โดย
สองพัน บาทแล้วเฮาสิมอบสาวพิมพ์อ่ะโอเคเดี๋ยวบ่บ่พอก็จะว่ากันใหม่ <laughs> บ่พออีกนะ
โดย
โดย ขอบใจหลายๆ
โอเคเนาะพี่น้อง
โดยอ่ะ โอเค
หลังจากที่เรา
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวกื่ม
โดยสบายดี พ่อแม่พี่น้อง
ใจสะหว่างอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้มาหาสาวพิมพ์อีกแล้วมื้อนี้มีอ่าของฝากเพิ่นเอาไว้จะเป็นนมขนมแล้วก็สาวพิมพ์มากินโยเกิร์ตแม่นเป๊ปซี่น้ำแข็งสาวสาวพิมพ์เพิ่นมากินโยเกิร์ต
เป๊ปซี่น้ำแข็งนะพี่น้อง กับนม
แม่นแล้วก็เลย
บำรุงผิวพรรณ
แม่นแล้วก็ซื้อขนมมาให้แม่พรเนาะไปฝากเพิ่นเนาะ
เป๊ปซี่เด้บำรุงหยัง
เฮาก็สิไปหาสาวพิมพ์ก็เลยมาอัปเดตเรื่องของน้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เรื่องอ่าไปเบิ่งถามข่าวข่าวว่าสบายดีหยังหรือบ่เพอเฮาก็บ่ได้มาประมาณ สองสาม มื้อแหละแหละมามื้อก่อนตั้งแต่มื้อมามอบเงินเนาะสไลด์เนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะพากันไปเบิ่งกันเลยจ้าแล้วก็ขอบใจเด้อพี่น้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีจากทางประเทศไทยเองนะพี่น้องเพิ่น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 บ่ได้บอกเซากึมเนาะเพิ่นชื่อพุทธหักษาเนาะก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจแล้วก็ให้เฮาเป็นสะพานบุญฝากเงินมาซอยเสาพิมพ์เลือกอุปกรณ์ของน้ำที่ยังบ่พอเนาะเฮาก็สิไปอ่าเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่ที่ยังบ่พอแล้วก็สิได้เอาเงินจ่ายเพิ่นว่าจะเป็นเรื่องไม้หรือว่าแห่ทรายแล้วก็อ่าป้านลมหยังนี่แหละพี่น้องไม้แป้นสิเอาเงินจำนวนนี้ไปมอบเสาพิมพ์เนาะ
แป้นลม
โดยแล้วก็เงินจำนวนที่เพิ่นบอกให้ซื้อมาสองกินไปสู่น้องพิมพ์กินเด้อเพิ่นว่าแต่เสากึมก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกเนาะเพียงเนาะก็ขอขอบใจเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะที่เพิ่นอ่าสนับสนุนเป็นให้เฮาเป็นสะพานบุญแล้วก็ไว้ไว้วางใจเฮาเนาะก็เดี๋ยวเสากึมสิพาไปพี่น้องเฮาสิพาไปหาแม่พรเนาะทักทายหาเพิ่นไปกับมาเมื่อกับสาวหลายเนาะสาวหลายมามากับทีมกับสบายดีแม่พรสบายดี
โอ้ยสบาย
โดยมื้อนี้ก็บ่ได้พ้อกันหลายมื้อ
เนาะสบายดีเนาะแม่พรเนาะ
โดยโดยสบายด
ซื้อ
ี
ขนมนมเนยมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดยขอบขอบใจเด้อ
เป็นอะไรบ่ได้มาหลายมื้อสบายดีอยู่บ่
สบายดีคือเก่านั่นแล้ว
เห็นแต่อันลูกเต้ามาเยี่ยมยามกันหลายคนเนาะ
เรา
ก็คือสิบ่เหงาปานใดเนาะ
โอ้ยบ่เหงาปานใดตอนนี้พออยู่ได้ลูก
อ๋อ โดย
บ่คือแต่ก่อน
อ๋อ อันนี้ก็ว่าสิอันมาหลายมื้อก่อนแล้วแต่ว่าค่าเมื่อวานนี่ก็ไปอัน มอบไปไปไปแจ้งข่าวเรื่องสังกะสีหลังคาเรือนน้องอ้อมก็เลยบ่ได้เข้ามาที่แล้วว่าสิเข้ามาหาเจ้าเนาะ
โดย
เรื่องมอบเงินที่ว่าต่อเติมห้องน้ำเพราะว่ายังบ่พออยู่ก็เป็นพวกแห่ทรายพวก อะหยังหลายๆอย่าง
วงกบบานประตูไม้หลังคา
แม่นแม่นแม่นเพราะว่า ก็ บ่ได้มาอยู่แต่ก็โทรแชทโทรหาสาวพิมพ์คุมื้อพี่น้อง ก็คิดฮอดก็เป็นห่วงแม่พิมพ์
โดย
สบายดีเด้อ
เป็นห่วง
แม่พร
ก็คิดฮอดแม่พรเนาะ
แท็กซี่
โดย
ขออนุญาตสวมหมวกก่อน
ป้าบ้านคนก็ได้เนาะ
ก็คิดฮอดแม่พิมพ์แล้วก็สาวพรเนาะ
โดย
โอ๊ย
แม่
คิดฮอด
แม่
พรสาว
คิดฮอดแม่พร
พร
พิมพ์
แล้วก็สาวพิมพ์พี่น้องเพราะหยังเพราะว่าเพราะว่าสาวกึ่มก็เป็นห่วงเป็นใยเพิ่นก็คือลูกคือเต้าคือเพิ่นก็เป็นเอื้อยเฮาแหละสาวพิมพ์ก็ได้
สาวพิมพ์นภายาว โดย
บัดนี้ก็ถึงสิบ่ได้มาเฮาก็โทรหาเพิ่นทุกมื้อเนาะโทรหาสาวพิมพ์โทรหาแม่พรโทรมาเพิ่นแม่พรก็รับ
โดย โดย
คือเมื่อวานนี้มีอันช่อง YouTube ไทยบ้านโคกช่องอ่าหลายๆน้องๆเพิ่นแหละก็แนะนำเพิ่นมาถ่ายคลิปแม่พร
โดย
สลับสับเปลี่ยนกันเพราะว่าก็คิดฮอดคิดถึง
เดี๋ยวสมบัติ
ถึงเฮาสิบ่ได้มาก็ให้อ่าช่องอื่นๆเพิ่นเข้ามาเยี่ยมยามเนาะ
แล้วก็ติดตามเบิ่งตลอดเนาะ
โดย
อืมติดตามตลอดแม่แม่แม่พรในคลิปเนาะแล้วก็ทางช่องอ่าเสาแก้วเขามาถ่ายเมื่อวานนี่ก็บอกทางเสาแก้วเบานะ ก็แนะนำมาซึ่งที่นี่เด้อว่าพอเพิ่นมาเพิ่นก็มาถ่ายมาถ่ายแล้วก็
โดย
เสากึ่มก็บ่ได้มาแต่คิดฮอดเพิ่นเด้พี่น้อง ไอ้กอนก็บอกตลอดแชทมาโทรมากลางคืนเพิ่นโทรมาจากอเมริกาเป็นได้ๆน้องเป็นอ่าไปเยี่ยมน้องพิมพ์อ้ายอยู่หวะ เพิ่นถามอ่ะกับบ่ไปก็โทรอยู่อะไรนี่ก็เลยว่านะเพิ่นก็แชทกับเฮาแล้วก็ลุยลมกันทุกมื้อทุกมื้อเรื่องแม่พรเรื่องสาวพิมพ์
โดย โดย
เพิ่นติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
และตอนนี้มี อาร์ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยกันหลายที่ติดตามสาวพิมพ์ตอนนี้กำลังฮอต
โดย
กำลังสิเป็นกระแสสาวพิมพ์น่ะกำลังเป็นแบบ มือมาถ่ายมอบเงินชาวฟังมือมาถ่ายมอบเงินให้กับแม่พรเพิ่นว่า เพิ่นอันแนมเบิ่งสาวพิมพ์ในคลิปเฮาเพิ่นว่าสาวพิมพ์น่ะแตกต่างตั้งแต่มื้อแรกที่สาวกึ่มไปถ่ายคลิปงามขึ้นเพิ่นว่า
โดย
ความสวยนี่แบบว่าสาวกึ่มแบบว่าอ่ะยังก็ความสวยแบบว่างำสาวกึ่มไปเลยเพิ่นว่า เอฟ ซี บอกว่าสาวพิมพ์แบบงามขึ้นพี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นก็สวยขึ้นมีออร่าขึ้นแบบว่ามีอ่าเขาเอิ้นแบบ เบิดความเครียดเนาะปลดหนี้ปลดสินแล้วก็
เออ
ดีใจกับแม่พรเพิ่นสาวพิมพ์ก็คือสิบ่ได้ไปทำงานเลยติบัดนี้
เช้าแล้วเพิ่นว่า
อืม
หมดนี้หมดฉีดแล้ว
อืมโดยก็ดีใจนำ
ก็กึมกับอันอากรได้ปลดหนี้ให้แล้วเพิ่นว่า
อืม เฮาก็เฮาก็
สิคอยทำมาหากินเลี้ยงแม่อยู่นี้
โดยแม่นๆเพราะ เอฟ ซี หลายๆภาคส่วนก็บ่อยากให้บ่อยากให้ปะแม่ ไป
โดย
อืมอยากให้แม่อยากให้อยู่นำแม่เลี้ยงแม่ดูแลแม่เนาะ
โดย
พอแม่พรก็ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้พี่น้องคือฮู้หั้นแหละ
โดย
คือฮู้หั้นแหละบัดก็คือแบบว่าเฮาก็เป็นห่วงเป็นใยคือคือพี่คือน้องเนาะก็เข้ามาแล้วก็มีความผูกพัน
โดย
คือไอ้กรเพิ่นก็อยากให้มาติดตามตลอดอัปเดตตลอดอัปเดตเจ้า
เออ
แล้วก็ให้มาเนี่ยนำแล้วก็คือมื้อนี้มีทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งอยู่ในไลน์และซื้อเพิ่นซื้อผู้เก่าอะไรที่เริ่มต้นเฮ็ดห้องน้ำให้เจ้าเนาะ
โดย
ซื้อเพิ่นซื้อกะพุทธหักษาแม่เออแม่นบ่เออ
พุทธ บูชา พุทธบูชา
ขอโทษขออภัยสกึมว่าผิดคือว่าเพิ่นก็ให้เซากึมซื้อเซากึมก็ซื้ออ่าเป๊ปซี่น้ำก้อนมาฝากเซาพิมพ์แล้วก็มีอาหารนี่มาฝากไว้พรเนาะ
โดย
ที่ว่าแล้วก็เป็นเงินเพิ่น สองพัน บาท มาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเพราะว่าเฮาก็ยังขาดแห่ทรายวงกบบานประตูเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
แล้วก็สิเอาเงินมามอบสะพิมพ์แล้วสิมาคิดรายเงินกับเพิ่นมื้อนี้กะจะให้แม่อวยพรให้เพิ่นนี่เด้อ
โดย แม่ขอขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณนำ พี่อ่ะ
ลูกสื่อ
ลูกซื้อพุทธบูชา
โดย
ที่เป็น แห่งแรงใจกับห้องน้ำให้แม่เป็นต้น เป็นต้นต้นเริ่มต้นเนาะ
โดย
ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงให้เพิ่น กิจการงานรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปให้ช่วยเหลือแม่พรเท่าใดก็ขอให้ เพิ่นได้กลับคืนมาสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าให้ ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างเด้
สาธุขอบใจเพิ่นเนาะเซากึมก็ขอบใจทางอาผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกภาคส่วนที่เขามาช่วยเหลือเฮากับแม่พรเนาะแล้วก็สาวพิมพ์เฮาได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะแล้วก็ดูแลทีมงานเฮาทุกคนถ้าบ่มี เอฟ ซี บ่มีผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนเฮาก็สิมามาถึงจุดนี้บ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็แจ้งเกิดกับเพิ่นแน่แล้วก็ได้ให้เพิ่นได้ให้เฮาเป็นสะพานบุญเฮาก็โอ้ บ่มีคำบรรยายเลยแม่พรเด้ แบบว่าอ่าปลื้มใจฮักเพิ่นฮักทุกคนฮัก
โดย
เอฟ ซี ที่มาเฮาเนาะ
โดย
แล้วก็เฮาเป็นสะพานบุญส่วนหนึ่งก็คือเฮามีความฮักความเมตตาความจริงใจให้แม่พรแล้วก็กับชาวพิมพ์นำเนาะ แล้วก็เฮาก็คือว่าแหละบุญหลายสายยาวก็ได้มาเบิ่งแยงดูแลกัน
โดย โดย
แล้วก็ปลื้มใจที่สุดก็คือ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นทุกๆคนทุกภาคส่วนเด้อ
โดย โดย
เซากึมก็เว้าออกจากหัวใจคือว่าเซากึมก็ปลื้มแฮงเนาะช่วงนี้คือแบบว่าเฮาก็เฮ็ดดีกับคนความจริงใจตอนแรกๆแม่พิมพ์ไปอันแม่พรเด้เฮาก็มาหาเจ้าเนาะแบบ
โดย
ให้ความหวังว่าโอ้เซาพิมพ์ว่าคันถ่ายแล้วบ่มีคนมาซอยก็อย่าเครียดเด้อเฮายังบ่มีผู้ใหญ่เนาะ
โดย
หลังจากมื้อนั้นมากอะถ่ายออกไปปุ๊บผู้ใหญ่เริ่มเข้ามาหลายพี่น้อง
โดย
เฮ็ดหยังด้วยหัวใจด้วยความจริงใจด้วยความฮักเลย ผลบุญส่งกลับคืนมาได้แม่
โดยแม่น
อืมเฮาก็ดีใจที่ว่าแม่อืม
เฮาก็ เว้าพูดจากใจอ่ะเว้าจากใจ
โดย
โดยใจเฮาก็ฮักพี่น้องทุกคนทุกท่านที่มาช่วยเฮานะได้
โดย อืมแม่น
พ้นความทุกข์ความลำบากย้อนน่ะนะย้อนเพิ่น
แม่น โดย
คันบ่มีเพิ่นมาช่วยเฮานี่ก็ป๊าเฮาทุกข์แฮงเลย
เนาะ
จนไห้สองแม่ลูกเลย
นั่งไห้ได้พี่น้องเอ้ย
นั่งไห้เลย
นั่งไห้เหมือนเซากึมกับแบบอีต้นเพิ่นบ่จักแนวเสร็จมาซอยเพิ่นก็มีเงินในกระเป๋าประมาณสองร้อยบาทเอามาให้เพิ่นไปซื้อกินได้อย่าท้อเด้อก็ให้กำลังใจแม่พิมพ์กับสาวพรเนาะอยู่อันเอ้ยสาวพรกับแม่พิมพ์
โดย
นั่งอยู่ห่ะไห้ไห้สาวพิมพ์ก็ไห้ไห้แบบ
โดย
มันตื่นมันมันอึดอั้นตันใจแม่นมันมันมีแต่ความทุกข์ความเครียดเนาะ
มันคิดบ่ออก อืมมัน โดย
พอเฮาได้ว่า ทุกคนพี่น้องเอ้ยทุกคนได้บุญกุศลนำกันเฮาได้ปลดปล่อยได้พี่น้องปลดปล่อยความเครียดความทุกข์ยากลำบากความอัดอั้นตันใจ
โดย
ให้ให้ครอบครัวหนึ่งที่ว่าลำบากหรือได้รับแสงสว่างได้รับความหวัง
โดย
เนาะแม่พรเนาะ
โดย
นั่นแหละเฮาก็ขอบใจหลายๆและขอให้ทุกคนได้รับบุญนำกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวสกึมสิพาไปเบิ่งอ่าบริเวณของน้ำอยู่นอกเนาะกลับไปสัมภาษณ์สาวพิมพ์เด้อเดี๋ยวเฮาไปกันโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวสิเอาเป๊ปซี่ไปไปสไลด์นี่อ่ะฝากสไลด์ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะโอเคทีมงานเฮานี่สาวไลด์สาวบ้านๆกับสว่างเพิ่นก็เป็นทีมงานเฮาสิพาไปหาสาวพิมพ์ปะกำลังเฮ็ดหยังบุนี่
โดย โดย โดยโดย แม่
พาพาไปหาสาวพิมพ์บ่ได้ฮ้อนที่แม่อยู่นี่มื้อนี้
โดยฮอนจะอยู่
อากาศอากาศธรรมดาเนาะ
เออไข่แดงไข่แดงฝนตกแล้ว
พออยู่แม่นแม่น โดยโดย
แม่แม่พรจะลง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก้อนอิฐกำลังเสร็จห้องน้ำพี่น้องกำลังเสร็จห้องน้ำเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องซีเมนต์โอแมนอิฐเนาะอิฐแล้วก็ก็สิมีอ่า ตอนนี้สิมีผักส่วนสาวกึ่มพามาเบิ่งกำลังเสร็จห้องน้ำบริเวณคุ้มยังบุนี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นคุ้มห้องน้ำตัวเก่าพี่น้อง คุ้มห้องน้ำตัวเก่าเฟยกำลังขุดเนาะสาวกึ่มก็มากับเบาเวียงคือเก่าบ่อซิดเนาะพากันมาทีมงานคือเก่า แล้วก็อันนี้จะเป็นเฮือนเพิ่นที่กำลังเก่ากำลังต่อห้องน้ำออกมากำลังเสร็จห้องน้ำพี่น้องกำลังเสร็จห้องน้ำที่ดำเนินการที่เขาเอาเงินมามอบมันนะมึงหนึ่งหมื่นบาทเนาะซื้ออุปกรณ์ห้องน้ำมาก็ได้ภาคส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวสิพาไปหาสอบพิมพ์ว่าภาคส่วนใดเออแม่พรเพิ่นออกมาลิ้นนอกเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าภาคส่วนใดที่ยังบ่มียังบ่ครบยังบ่พอหยังก็สิไปหาสอบพิมพ์แล้วก็สิได้มอบเงินส่วนที่เหลือ ที่ผู้ใหญ่ฝากมาให้เพิ่นเพียงเนาะได้พาเบิ่งกันเลยนี่สาวกึมกับบริมาหลายมือโอ้ห้องน้ำพากันอันลงอันขุดคุ้มเรียบร้อย พี่น้องเพิ่นก็ขุดคุ้มเนาะแล้วเขาก็แล้วสาวกึมบ่ได้มาสองสามมื้อก็โทรหาเพิ่นอยู่เพิ่นว่ากำลังขุดคุ้มกำลังสิเฮ็ดห้องน้ำเด้อสาวกึมเพิ่นว่าสิพิมพ์เพิ่นก็เด้ประมาณนี้ก็พอดีใกล้ๆกับเฮือนพอดีมอจอออกออกจากเฮือนกับพอดีเป็นห้องน้ำเนาะสบายดีสาวพิมพ์
โดยสบายดี
เฮ็ดหยังอยู่
ค่ะขุดดินบ่บ่บ่นั่นมันต่ำแล้วเวลาฝนตกแล้วมันอันน่ะเด้
ขุดดิน อ๋อเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องค่ะดิ
น้ำหุม
โอ้น้ำผง
น้ำอัง
อืม
ก็เลยขุดไปถมในนั้นนะ
ขุดไปถมเนาะเดี๋ยวใส่บ่เวียงมาสุขุดซอยกับบ่คำเด้อเป็นจังได๋อันว่าสิมาถามเรื่องของน้องของน้ำไปฮอดไสแล้ว
กะมื้อวานนี้อันสร้างเพิ่นก็มาขุดขุมก็ถือว่าแล้วแล้ว
โดย
แต่มื้อนี้ก็ยังแต่ท่อใส่ตัวนี้เนาะ
อือฮึ
แล้วก็ตัวตัวปิดตัวนี้
คือว่าเขาสั่งมาแล้วบ่แม่นบ่มื้อน่ะ
บ่เห็นได
เว้าไป
แต่ว่าบิลแต่ว่าบิลน่ะมีอยู่ แต่ว่าไปกวดเครื่องคืนก็ได้ แต่ว่าเครื่องน่ะบ่เห็น
เครื่องบ่เห็น
โดย อันอันนี้นะ
เว้าดังๆก็ได้เด้อ
เครื่องน่ะบ่เห็น อันฝา
บ่แม่นบ่ท่อตัวน่ะ
บ่ท่อตัวนั้นน่ะแม่นอยู่แต่ฝาฝาปิดตัวนี้เด้
เขาต้องซื้อต่างหากบ่
โดย แล้วก็
มันมันต้องมีแม่นบ่
มีแล้วก็อันท่อไอไออันนี้มันน่ะ
ในในบินมีบ่
บ่เห็นได้ล่ะบ่เห็นมี
แสดงว่าลืมแสดงว่าลืมใส่
โดย
ยันเอาแต่ท่อตัวน่ะพี่น้อง
โดย
เพราะว่าเราก็ซื้อตามเพิ่นบอกเนาะ
โดย
มีแต่ว่าตอนนี้ห้องน้ำนี่ได้ขนาดส่ำใดที่สาวพิมพ์ถ้าว่ากับสร้างเฮาก็บ่ได้มาไม่ได้โทรหาเพิ่น
ก็
อธิบายผู้เพิ่นฟังในยันผู้เพิ่นอัน
จากนี่มานี่นะสองเมตร
โดย
โอ้ยแล้วก็จากนี่มาสองเมตรห้าสิบ
อ๋อเพราะว่าเฮาสั่งเฮาสั่งตั้งแต่ทีแรกเฮาให้อ่าสร้างแทกเนาะสองเมตรห้าสิบเพราะว่าเพื่อไว้ว่าเวลาแม่แม่พรมาห้องน้ำเลยเพิ่นเป็นอ่าคนนั่งรถเข็นแน่ก็อยากให้มันกว้างแน่เพื่อว่ามันเข้าง่ายเนาะ
สบายดีจ้ะพี่
เพื่อเพื่อว่าอยากให้แม่พรเข้าง่ายนั่งง่ายเนาะ
สบายดีจ้ะพี่
เพิ่นเพิ่นเซตรูปแบบใดฮู้อยู่บ่ห้องน้ำนี่ถามเพิ่นแล้วบ่
อันเพราะว่า
แต่ว่าก็ลง
แนวนี้เนาะก็คือว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้ให้สาวสาวอันนี้จับให้สาวลายจับสาวกึมนี่ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
เออ
สาวกึมเป็นได
ก็คือว่าสิแกะตัวนี้ออก
โดย
แกะตัวนี้แหละมันมันก็สิเป็นประตูออกเนาะ
ฟังสาวพิมพ์บอก
แม่น
แล้ววันนี้เราก็สิเทกันเปื้อนนี่กันเปื้อนนี่มาทางนี้
อือฮึ
แล้วก็เปิดประตูเข้าห้องน้ำในนี่
อืม
อันนี้ก็คือสิตั้งเตียงให้แม่อาบน้ำเพราะว่าเพิ่นต้องยกเตียงเข้ามาอาบเนาะก็คือเตียงเพิ่นก็ไขประตูในนี่แล้วก็ขึ้นเตียงขึ้นเตียงในนี่ก็คืออาบในนี่ก็เปิดน้ำเปิดหยังเนาะแล้วก็อันบ่อนนั่นก็เป็นโถชักโครก
โดย โอ้ โดย อืม โดย
ตั้งโถชักโครกใส่
สักโครก เมื่อน่ะเพิ่นเพิ่นมาเปลี่ยนเลยบ่สักโครกคือมันมันอ่าเอามาผิดจะเป็นเพิ่นเอามาเป็นหนังยองๆให้เฮามื้อน่ะเพิ่นเอามาฟิตเพิ่นเอามาฟิตเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็ใครแต่โอเคพี่น้องไอ้หั่นใครคือก่อสร้างนะเพิ่นเป็นพี่น้องกับเสากึ่มเพิ่นก็เลยแชทหาเสากึ่มว่าเพิ่นลืมเพิ่นฟ้าวเพิ่นเลยก็เลยมาเปลี่ยนให้แม่นบ่มื้อน่ะ
โดยมาเปลี่ยนให้แล้ว
มาเปลี่ยนแล้วอ่าแล้วคืออันนี้บริเวณอันนังสักโครกเนาะ
โดย
ถ้าสมมุติแม่พรเข้ามาก็สิเป็นจุดนี้เพราะแม่พรเป็นคนคนเป็นเอ่อค่อนข้างตัวใหญ่นะเพิ่นเนาะเข้ามานี่ปึ๊บก็เป็นเตียงอาบน้ำบ่
โดยแม่นแหละ
อืมเพราะว่าเฮาก็เฮาก็อ่าคิดภาพบ่ออกเฮาต้องใช้ชีวิตบ่ได้ก็คือให้สะโพสาวพิมพ์แนะนำสร้างตื่มเนาะเพราะว่าสาวพิมพ์เป็นคนใช้คนหยังก็สิได้เฮ็ดถูกเข้าใจในการที่เฮาเวลาเฮาอยู่กับแม่พรหยังเนาะ
โดย โดย
ก็คือหลังคาเนี่ยพอดีเนาะสาวพิมพ์เนาะ
โดยพอดี
โอ้
พอดีเราก็เอาซับเข้าไปด้วยนะหน่อยหนึ่งเพื่อบ่ให้ฝนมันตกแล้วก็มุงมาแล้วก็มุงออกมาตัวนี้หน่อยหนึ่งก็เอาสุดหลังกะสีนั่นแหละ
อืม โดย
แล้วก็แกะตัวนี้นั่นล่ะแกะตัวนี้แล้วก็ออกมาตัวนี้
อืม กับ กับ พอดีไอ้พอดีอันเวลาเฮาเฮาออกมาก็คืออันพอดีเป๊ะเลยเนาะกับมันเฮ็ดเนาะ
โดย
เขากึ่มกะว่าอยู่แบบว่าตอนตะกี้คิดว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่บ่อนผู้คือสิไกลเฮือนแท้ก็เฮ็ดบริเวณใกล้เฮือนนี่พอดีเนาะ
โดยพอดี
บัดนี้ในส่วนเครื่องเฮายังไงยังบ่ครบบัดนี้ที่ว่าเฮาสิซื้อเติมนี่
ก็คืออันมีบานประตูเนาะบานประตูห้องน้ำกับวงกบ
บานประตูห้องน้ำ อืม
ของงอสองอัน
อือฮึ
แล้วก็ฝาปิดท่อน้ำเสียอันทางนอกและทางในของห้องน้ำแล้วก็
อืม
ท่ออันที่ว่าอันอัน
อันนี้
อันโคตรอันนี้ขึ้นเด้
อืมเฮาก็สิจดตืมเลยให้มันได้ครบเนาะเพียงเนาะมื้อนี้เพราะว่าทางเฮาก็มื้อนั้นก็บ่ได้พอดอกแล้วก็มีแต่ขอเพิ่มนำเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้มาอีกแล้วก็ก็โอเคเนาะสกึมก็ให้ดำเนินการให้มันแล้วกว่าเพิ่นก็จนไหนคันยามฝนนี่ก็คือแม่พรสิลำบากเด้พี่น้องออกมาห้องนองห้องน้ำคือฝนตกผ้าลงผ้าแม่เบื่อมนี่พอแห้งแล้วแล้วนี่ยังวะประมาณจักมื้อจังสิแล้วสร้างเพิ่นมาเรื่อยๆ
โดย เพิ่นว่าก็บ่ได้เว้าว่าจักมื้อ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ท่าเครื่องอยู่ แล้วเพิ่น เพิ่นพักมื้อนี้ญ้อนว่า
วันกรรมกร
โดย วัน
แห่ทรายก็เบิด
เฮทรายก็หมด
มีแต่ว่าแห่ทรายก็โทรถามแล้วราคาเท่านี้เท่านี้เนาะ
โดย
แล้วก็เจ้าถามนี่คืออ่าผู้ที่เขาใส่กับงบประมาณแล้วก็ใส่กับสั่งมันคือแล้วเลยเนาะ
โดย
พอดีแล้วของน้ำเลยเนาะ
โดย
อ่ากันเปื้อนทั้งหน้านี่ได้บ่เพิ่นเพิ่นอ่ามันเหลือบ่เหลือเหลือเทหน้าข้างหน้าของน้ำบ่ฮอดบ่หรือบ่ฮอด
ฮอดอยู่
น่าจะโอเคเหลือพอดีเนาะพี่น้อง
โดยเหลือพอดี
โอ้ก็โอเคพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งเนาะหลายๆภาคส่วนที่ซอยมาเฮ็ดของน้ำแล้วก็ได้ส่ำนี้ก็โอเคเฮาก็ดีใจนำเพิ่นเรื่องอ่าคุ้มเนี่ยคุดแล้วเรียบร้อยเนาะเป็นอันนี้ก็ทางภาคส่วนช่องชาวบุญเพิ่นเข้ามาซอยค่าแห้งเนาะก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทางเพิ่นเนาะหลายๆภาคส่วนถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีก็คือสิบ่แล้วเนาะเพียงเนาะก็เฮ็ดบุญร่วมกันให้เป็นสะพานบุญเนาะมื้อนี้ก็อยากให้สะพิมพ์เนาะขอบใจทางอ่าผู้ใหญ่คนเก่าหั่นแหละผู้ทักษาเพิ่นฝากเงินมาอีกอ่าเพื่อเฮาเฮาบอกเงินบ่พอเด้
โดย
แล้วก็เพิ่นก็ฝากมาอีก สองพัน มาซื้ออุปกรณ์ให้มันครบอืม
โดย
ก็ขอสะพิมพ์ฝากขอบใจเพิ่นแหน่เจ้าแม่เสียบ่เวียงกับเบาค่ำพี่น้องเอ้ยกับเบาซิดเป็นอ่าคนมาส่วนดินซอยสะพิมพ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อช่องเบาเวียงช่องเบาซิดช่องเบาค่ำให้เพิ่นเป็นกำลังใจเพิ่นแหน่มื้อนี้แน่ได้กะยาคันขุดบ่แล้วซอยสะพิมพ์นี่บ่ให้เมื่อพี่น้องซอยกึ่มสิบ่ให้เมื่อเด้อผู้ชายสามคนนี่ต้องใส่ให้เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้ก็หยอกก็อีหลีใส่ปฏิเสธซอยสะพิมพ์แต่ว่าให้สะพิมพ์ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเป็นอ่าสื่อพุทธหักษาหั่นแหละอวยพรให้เพิ่นนี่เด้อสะพิมพ์เด้อ
ขอบใจนำเอื้อยหรือว่าอ้ายเนาะ พุทธรักษา อั่น ขอให้เพิ่นก็พบแต่ความสุขความเจริญ พบ อั่น แต่สิ่งดีดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ก็ทางจิตใจก็ขอให้แต่มีความสบายอกสบายใจ แล้วก็พิมก็ดีใจหลายหลายที่ได้ห้องน้ำให้แม่ และแม่ก็ดีใจที่ว่าได้ห้องน้ำ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยมีห้องน้ำเนาะ ก็ห้องน้ำ อั่น ทำอิฐของชีวิตเพิ่นแหละนี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็อาบ
อืมโดยโอ้ดีใจ
น้ำตากแดดตากฝนมาเป็นระยะซาวปีเนาะ
โดยโอ
แต่ตอ้นเพิ่นยังสาวเพิ่นก็แล่นเข้าป่า
โดยโอ้ย
โดย ก็ถือว่าพิมก็ดีใจสุดสุดนั่นแหละ
ขนคิงหลุดเลยพี่น้องโซกึ่งขนคิงหลุดเลยแบบว่าดีใจปลื้มใจเลยก็ขอขอบใจนำอ่าแม่แม่ทั้งทั้งผู้ใหญ่ใจดีเนาะพุทธหักษาที่เพิ่นเข้ามายื่นมือเข้ามาซอยเฮาเป็นคนตำอิดในการอ่าสร้างซอยครอบครัวอ่าแม่พรและก็สาวพิมพ์จนได้มาจนนำผู้ใหญ่ใจดีหลายภาคส่วนเขามาซอยใส่หนี้ปลดหนี้แล้วก็ซอยหลายๆแนวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ขอบใจเพิ่นอีหลีอีหลอเสากึ่มก็ขอบใจจากหัวใจเสากึ่มถึงเสากึ่มเป็นสะพานบุญให้กับเสากึ่มก็ดีใจแหละก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดบุญร่วมกันแล้วก็มีความตื้นตันแล้วก็มีความอ่า คือแบบได้ซอยเหลือคนนะสาวพิมพ์บอกบ่ถืออืมก็ก็ขอขอบใจเพิ่นเนาะแล้วก็ดีใจกับสาวพิมพ์นำที่มื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีแล้วก็มาเงินมาจ่ายค่าแห่ทรายที่ยังบ่พอแล้วก็มาเยี่ยมแม่พรนั่นแหละ
โดย โดย
ซื้ออันแนวอยู่แนวกินแหละเพิ่นก็ให้ซื้อเพิ่นบอกให้ซื้อขนมนมเนยมาสู่สาวพิมพ์กินในเด้อเพิ่นว่าเฮาก็ซื้อมาอยู่เมื่อกี้นี่เดี๋ยวสาวพิมพ์ไปพักผ่อนกินเนาะแล้วสิให้เบาเวียงกับเบาซิดกับเบาคำใส่ผู้ทอง มาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นพี่น้องมาแล้วนี่เห็นบ่นี่สบายบ่เบิ่งนี่เด็กกำลังขุดดินนี่เพราะว่าเวลาฝนตกสาวพิมพ์ว่าน้ำมันสิมันสิไปอ่างอยู่หั่นเลยเสากึมนะสิให้ผู้ชายมื้อนี่สิคุมผู้ชายพี่น้องสิคุมผู้ชายผู้ชายค่ะบ่ว่าจะเป็นเบาซิดนี่เบาเวียงนี่เบาเวียง Channel พี่น้องเด้อฝากด้วยพี่น้องขอฝากขอความกรุณาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อ่าทีมงานเสากึมใจสว่างนะว่าจะเป็นเบาเวียง Channel แล้วก็เบาซิดอ่าตู้ซิดตู้ซิดก็เป็นน้องเสากึมเองแล้วก็มีเบาคำใส่ผู้ทองมื้อนี้มานำกันเพิ่นสิมาซอยเป็นอ่าอ่าสุภาพบุรุษเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าจังได๋แหละมาซอยสะพิมพ์แม่แม่พรสิจะค้นดินเขาเฮือนให้มันเต็มบ่ให้น้ำมันไหลเข้ามาเนาะเฮาจะซอยเหือซอยแห้งเพิ่นแล้วก็ให้ผู้ผู้หนุ่มๆหนุ่มๆสุดหล่อสามหล่อพามาเฮ็ดเวียกกันแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแหละฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนติดตามเพิ่นแหน่เดี๋ยวเฮาสิเอาเดี๋ยวแบบนี้ผู้หญิงสิจับกล้องผู้ชายเดี๋ยวบัดนี้เพิ่นมาค้นแห่เข้าไปค้นดินเข้าไปให้มันเต็มพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปติดตามกันเลยเนาะไปกันเลยพี่น้องเด้อแต่กึมซอกกึมสิปิดกล้องก่อนซอกกึมก็ขอขอบใจพี่น้องทุกคนจากหัวใจซอกกึมที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเฮาตั้งแต่มื้อเริ่มเริ่มต้นที่ซอกกึมเฮ็ด YouTube นะถ้าซอกกึมบ่มี เอฟ ซี ทุกคนซอกกึมก็บ่มาฮอดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบใจพี่น้องพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความไว้วางใจซอกกึมให้ซอกกึมได้มาเป็นสะพานบุญสะพานบุญให้ทุกๆคนเนาะแล้วก็แต่ก็มีงานเดี๋ยวสิไปมอบสังกะสีให้แม่น้องอ้อมเนาะแล้วก็หลายๆงานกำลังรอถ่าซอกกึมอยู่แบบว่าหลั่งไหลเข้ามาคือสายน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นความหวังเป็นแบบชีวิตที่ว่าให้พลังให้แสงสว่างกับทุกคนที่แบบว่ามีความทุกข์ยากลำบากเฮาก็ไปเป็นอ่าไปเป็นพรคนอื่นไปเป็นอ่าความหวังคนอื่นแบบดีใจหลายพี่น้องและซอกกึมก็เฮ็ดดีคิดดีทำดีเว้าดีแหละซอกกึมว่าสิ่งดีๆก็กลับมาหาเฮาทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดกับคนอื่นคือกันและก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ท้อถอยอย่าท้อเนาะมีลมหายใจก็ให้ทนสู้ๆแล้วก็ซอกกึมก็บ่มีหยังหลายก็ตื้นตันใจแทนซอกพิมพ์และก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนทุกภาคส่วนขอให้เฮาเป็นสะพานบุญซอยเหลือทุกๆคนที่มีกำลังลำบากอยู่ก็เฮาก็ยินดีต้อนรับใครอยากมาอ่าอยากให้เฮาเป็นสะพานบุญอยากซอยเหลือเขามาก็มาเลยทีมเสากึมใจสว่างยินดีต้อนรับเนาะแล้วก็ตอนนี้เฮาก็สิไปซอยเหลือหลายๆหลายๆเฮือนที่ยังรอเฮาอยู่แล้วก็อ่าตอนนี้เสากึมตื้นตันใจเนาะเพราะว่าหลายคอมเมนต์ที่เขาบอกเขามาว่าเสากึมเป็นช่องน้อยๆแต่ว่าเป็นอ่าช่อง YouTube ที่ป้ายแดงที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ความไว้วางใจแบบว่าเอาเงินแบบสดๆทุ่มเงินเข้ามาหาเฮาโดยที่บ่จักกับเฮาเนาะให้เฮามาเป็นสะพานบุญให้แม่พิมพ์หรือว่าไปซอยเหลือบ่องอื่นเนาะที่บ่จักกับเฮาได้ย้อนอาจจะความดีที่เฮาอ่าสร้างเนาะพี่เนาะนี่แหละความดีบ่ต้องรอชาติหน้าคือชาตินี้แหละเฮาจะได้ผลนั้นกลับคืนมาเนาะเสากึมก็ตื้นตันใจแฮงที่แบบว่าบรรยายบ่ถูกตอนนี้บรรยายบ่ถูกโอเคพี่น้องเว้าหน้ากล้องแล้วมันน้ำตาสิเอาโอเคสกึมสิพาไปบรรยายกับสาวพิมพ์เนาะเดี๋ยวสิพาไปหาอ่ะสาวพิมพ์สาวพิมพ์สิพาหนุ่มๆมาเด้อหนุ่มๆเอ้ยหนุ่มๆเอ้ยมาเด้อหนุ่มๆ เอฟ ซี ถ่ายอยู่มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนฝากเป็นกำลังใจบ่เวียงเนี่ยเอาจากพันคนติดตามก็ได้บ่เวียงบ่เวียงสิเต้นดอเต้นดองเด้อดีใจแห้งเพิ่นว่าสาวกึ่มโปรโมทเด้ดิ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังติดตามตอนนี้ฝากติดตามหนุ่มเฮาเนี่ยแล้วก็สาวพิมพ์กำลังมานี่นะยิ้มแย้มแจ่มใสหืมดีใจบ่
ดีใจสุดๆเลย
ดีใจ โดยโอเคเดี๋ยวสกึมชาไปรอเบิ่งเฮือนแม่พรเพราะว่าว่าบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยอนาคตอาจสิมีคนมาเฮ็ดเฮือนให้แม่พิมพ์กับสะพรแม่พรกับสะพิมพ์เด้อพี่น้องเอ้ยป๊าดตอนนี้กำลังฮอตสกึมกันผู้ใหญ่กำลังไล่เข้ามาด้วยความไว้วางใจจากอ่าจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะมีความไว้วางใจให้สกึมแม่มาเป็นสะพานบุญนะจักมาแต่ไสดอกขอบมุกขอบใจหลายๆบ่มีคำสิบรรยายเลยตอนนี้ตื้นตันใจแฮงตอนนี้ฮะตอนสกึมแบบว่าได้นอนเที่ยงคืนได้ลมกับ เอฟ ซี เบิดสุคนนะขอบใจหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาก็ได้ขอให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นและกาค้าขายอิหยังทุกอย่างพี่น้องเอ้ยขอให้ทุกคนสมหวังทุกอย่างเนาะสกึมก็ตื้นตันใจเบิดทุกภาคส่วนและก็อ่าบ่จักคำใดสิมาบรรยายแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าช่อง YouTube เนาะจะเป็นช่องน้อยหรือช่องใหญ่ช่องน้อยก็สร้างถ้าผู้ใหญ่ใจดีให้ความไว้วางใจเนาะให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดได้เบิดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าช่องใดขอเพียงแต่เพิ่นให้เฮาไว้วางใจเฮาแล้วก็ให้เฮามาเป็นสะพานบุญนะพี่น้องเอ้ยช่องใดก็เฮ็ดได้เบิดขอเพียงแต่ผู้ใหญ่ใจดีสั่งมาเฮาก็จวดเลยพี่น้องเอ้ยซอกึมก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะตอนนี้มาเฮ็ด YouTube เต็มเวลาเลยพี่น้องเอ้ยสายซอยเรือโดยตรงขอกำลังใจด้วยเพียงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องซอกึมใจสว่างแหน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ได้จะได้จบคลิปไปก่อนพี่น้องจะได้กล่าวคำว่าสบายดีจ้า